สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านน้ำกันละกันครับผมสำหรับเมื่อนี้มาพบพอกันอีกแล้วครับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับมาชมไก่พอพี่น้องพี่น้องครับที่เป็นเพราะไว้ครับเนาะอืมเป็นเพราะไว้เมื่อนี้ครับเป็นทางด้านสายแจ้พี่น้องครับเนาะ เออคุณอาเขาคุณว่า เขาบางนี้ปลูกไว้ใกล้บ่พ่อนี่ โอ้ยเป็นปลูกไว้แบบปลูกไว้ใกล้แบบเป็นไรเลยพี่น้องครับแบบว่าไม่ต้องเกลือยากครับเปิด นี่ เปิดให้ลงลงแล้วก็กักไว้ครับเนาะอืมเสาแรงนี่ครับไม่ต้องได้เกลือยากเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดดีของเพิ่นอยู่อืม ครับเนาะบรรยากาศดีพอเนาะเอ้า ให้นกให้หนูพร้อมโอ้เราก็คนใจบุญสนทานเนาะพี่น้องเอ้ามาเบิ่งแก่เพิ่นครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นพอไว้เด้อนี่เด้อ แก่สวยๆงามๆครับผมเนาะ หางสั้นติงลิงหมดแล้วติงลิงติงลิงติงลิงติงละติงลิงติงลิงติงลิงติงหมดแล้ว <laughs> นี่คือมันช่ำไว้นะพี่น้องครับเนาะอืม นี่ก็แก่อีกตัวนึงสวยงามเด้อ อืม สนอกสนใจก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อว่ากันไปเด้อทักเข้ามาในข้อความเด้อ อืมสนอกสนใจว่ากันไป ร้อยสำคัญเบิดพี่น้องประมาณ อ่า สองสามประมาณนี่ครับเนาะเดี๋ยวพาไปอีกพี่น้อง เพราะเองครับพี่น้องคนพ่อเองนี่นี่ ลูกลูกลูกต้นนี้บ่พ่อ ลูกต้นนี้บ่ แม่นลูกต้นนี้บ่
บ่บ่ลูกบ่ บักเวีย
โอ้ลูกเยี่ยเนาะคนละตัวเนาะครับเนาะอืม อ๋อลูกแม่นนะเนาะ
เออลูกเวียนั่นบ่บักเวียนี่ก็ลูกบักเวียนี่เออเห็นมันออกนี่นี่
โอ้เบี้ย โอ้
ไล่ๆนี่
นี่ครับนี่เด้อ
ลูกบักเวีย
นี่ครับนี่ตัวนี้
เออ
นี่ไข่นมตัวนี้ก็อีกตัวนึงครับพี่น้องครับสวยงามครับเนาะ
สวยงาม
เดี๋ยวหลวงพ่อไอ้รุ่นไอ้ร่าเดียวกันพี่น้องครับมาเบิ่งกันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับนี่กระแจ้นี่ครับร้อยทุทีกันห้างโอ้ห้างมาท่านหางแบบหางสั้นพี่น้องครับเนาะ หางจุงหัวหมดพี่น้องโอ้ไก่อย่างเงี้ยเลย โอ้คุณอ่ะ สวยงามพี่น้องตัวนี้ก็ได้
เขียวนี่ก็แม่นนี่
ใช่ไหมวะ อ๋อเขียวนี่ไก่นมเนาะ ตัวอีกอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับว่าไม่แจ้ครับตัวนี้อืม ตัวนี้ไม่ใช่แจ้ครับ
พม่าเบิด
อืมคู่กันครับเนาะ
ไอ้บักเอกอยู่บ้านเฮาแต่ว่าตัวไปเอาอยู่กองไกลอยู่บ้าน
เออบรรยากาศกลางทงกลางหน้าพี่น้องเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงกาพุ่นหาเบิ้ง พ่อเพิ่นอ่า เอาเราผสมเองเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวฝากติดตามในกันละกันพี่น้องครับผมเนาะสนใจครับก็ใต้คอมเมนต์นำมากกันละกันพี่น้องครับ แบบมิตรภาพเนาะพี่น้องเนาะอืมเอา หนุ่มรับสิ่งครับขอลาเพียงเท่านี้กันละกันครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม